สวัสดีนะครับพบกันอีกครั้งนะครับ อันนี้จะวิ่งคันนาสองข้างหรือเปล่ามันเป็นที่ขรุขระด้วยนะมีท่อด้วยลำบากหน่อย ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะวิ่งสองข้างหรือจะวิ่งข้างเดียวเพราะตรงนู้นเป็นที่ขรุขระและมีท่อเลยนะครับ โอ้โหมดแดงไฟเยอะมากครับบนหัวคันนา ยังไม่เจอหนูเลย อ๋อวิ่งสองข้างครับทีนี้กำลัง วิ่งเป็นร่องแหวกกลางอยู่นะครับ อ้าวดูกันให้แบบ สะใจกันไปเลยครับ อ่าอันนี้วิ่งสองข้างนะครับวิ่งเข้าหากัน เดี๋ยววิ่งลองทำให้ป่นก่อนนะครับ แล้วก็วิ่งเป็นแนวด้วย เอาเอาหัวคันสักหน่อยดิเนี่ยมุมคันโอ้โหรกมาก เผาอะไรครับเนี่ยสะอึกสะเอ้งหรือตดหมูตดหมาผมก็ เคยติดไม้ปั่นนะครับอันนี้จำไม่ได้ก็น่าจะสะอึกนะครับ น่าจะใช่สะอึก ตัวติดไม้ปั่นเลยครับเนี่ยตัวนี้ นี่ตัวติดไม้ปั่นเลยเนี่ยอย่างเหนียวครับถ้ายิ่งหมาดหมาด มันหมาดนะไม่ถึงกับแห้งนะโอ้โห โอ้ยโอ้ย ติดไม้ปั่นแล้วก็ไม่อยากจะออก โหเกือบพลาดแล้วครับเนี่ย ล้อมินเลย โอ้ไปไปหน่อยจะร่วงเลยเนี่ย มันเป็นท่อครับ ไอ้ท่อบ่อบาดาลนะครับ แล้วนี่เขาไม่ใช้แล้วก็ไม่ทำฝาปิดไว้ด้วยโอ้โห บาดเสียว เอาเอาเตรียมเตรียมสักหน่อย ใจเย็นท่านท่านท่านไม่ต้องลึกอะไม่ต้องลึกพอแล้วพอแล้วโอ้โห ข้างหน้านะคลองนะครับ นี่นะครับคลอง อย่างรกมาก โอ้โหหวาดเสียวเลยเมื่อกี้นี้ ไป อุ่นหลบอบอวน โอ้โห เอาละเอาละไม่ต้องเอามาเดี๋ยวใบบีดดันเอา มาอันไหนเสียวๆนี่ชอบจังเลยท่านเนี่ย อ๋อพอดีมี มีรถมาทำความสะอาดริมคลองนะครับโอ้โหรกมาก ไปเราวิ่งคณะต่อ เดี๋ยวเราหามุมอยู่เหนือลมก่อนขี้ฝุ่นครับ โอ้โหมองไม่เห็นเลย เริ่มชักดินขึ้นรูปแล้วนะครับ เขาวิ่งสองข้าง โอ้ แม่เจ้าฝุ่นตลบอบอวน เก็บรายละเอียดมุมคันนะครับ อายะไม่จะฝุ่น เริ่มถอยย่ำแล้วนะครับ นี่ ดูให้จ่าๆไปเลยครับท่านผู้ชมครับ มาวันนี้รู้สึกว่าจะขยันถอยย่ำเป็นพิเศษนะครับ ทีนี้ก็จะวิ่งเวียนซ้ายเลาะข้างคันนะครับ สองข้างจะเป็นอันว่าเสร็จนะครับ เอาละครับขณะนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อ่าเหลืออีกเหลืออีกอันครับด้านนี้ครับ อ่านี่นะครับเหลือคันสุดท้ายนี่นะครับ จะวิ่งเป็นคันนานะครับข้างถนนนะครับ กันน้ำ กันน้ำรั่วครับ เอาละท่านไม่ต้องถอยไปเยอะ โอ้โหมีท่อ พี วี ซี ด้วย หมายวิ่งไม่ปานีปาใสเลยนะครับนี่ ไอ้นี่นะครับ เลยไปไม่ได้เลยสระน้ำเบลอเทอลึกด้วย แหมดินป่นวิ่งง่ายครับ แกนี่โหโหดจริงๆ สั้นๆก็ลั่นได้นะครับโอ้โห ขาโหดเรา เอาลาก ดินมาโปะข้างคันนะครับ เพราะว่าเราดินมาโปะถนนตรงนี้นะครับ เริ่มยำแล้วนะครับ มันสะอาดตาดีครับเวลาวิ่งคันนาใหม่ เอาละครับเก็บรายละเอียดเวียนซ้าย อ่าวันนี้ให้ดูหน้าโชเฟอร์สุดหล่อใกล้ๆเลยสายโหด ทำงานไม่มีอู้ครับเจ้านี้ เอาละครับ เก็บรายละเอียดนิดหน่อย เป็นอันเรียบร้อยนะครับวันนี้สำหรับเจ้านี้นะครับ อ่าเราต้องจากลาเพียงที่นี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับติดตามรับชมกันพบกันโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ